สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวครูศุภกฤตจะมาสาธิต วิธีการเข้าใช้ Google Classroom นะครับสืบเนื่องมาจากว่า มีนักเรียน บางส่วนนะครับที่ยังไม่ได้ เข้ามาในห้องเรียนของครูนะครับ ครูก็เลย สงสัยว่านักเรียนอาจจะ ยังไม่เข้าใจวิธี การที่จะเข้าสู่ห้องเรียน ส่วนใครที่ทำได้แล้วเรามาทบทวนไปด้วยกันนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องมีนะครับ สิ่งแรกก็คือ เลขประจำตัว 5 หลักของนักเรียนนะครับ ที่เรียนที่ภูกระดึงวิทยาคมนะครับ แล้วก็จะต้องจำ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้านักเรียนจำได้นะครับ เลขประจำตัวนักเรียนนะครับ ก็จะ เอามาใช้เป็นอีเมลนะครับ ใช้เลขประจำตัวนักเรียน 5 หลักตามด้วย @phk.ac.th ทุกคนจะเหมือนกันจะแตกต่างแค่ ตัวเลขประจำตัวนักเรียน 5 หลักนะครับ ส่วน password ก็จะเป็น เลขประจำตัวประชาชน วิธีการใช้งานครับ ถ้านักเรียน มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือนะครับ ก็หยิบขึ้นมาแล้วทำไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือนักเรียนต้องติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน Google Classroom ที่ตัวเครื่องนะครับ นักเรียนเข้าไปที่ Play Store นะครับ ในช่องค้นหาด้านบน ค้นคำว่า Google Class ขึ้นมาให้เลือกแล้ว สีเขียวตรงนี้นะครับ อันแรก Google Classroom กดเข้าไป เลือกปุ่มติดตั้งสีเขียวนะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมกำลัง เครื่องนะครับกำลังดาวน์โหลด ตัวโปรแกรมมาติดตั้ง ที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ติดตั้งเสร็จนักเรียนก็ กดที่ปุ่มเปิดนะครับ สีเขียว รอสักครู่ครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นักเรียนเลือกที่เริ่มต้นใช้งานครับ ระบบจะให้เราเลือกอีเมลนะครับสำหรับการเข้าใช้งาน เราก็ดูว่าในนี้มีอีเมลของเราให้เลือกไหมนะครับ ซึ่งการจะเข้าใช้ Google Classroom ของโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมได้จะต้องเป็น อีเมลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นก็คืออีเมลที่ลงท้ายด้วย @phk.ac.th นะครับ ถ้าไม่มีนักเรียนเลือกที่เพิ่มบัญชีนะครับ ที่เป็น เลขประจำตัว 5 หลักของนักเรียนนะครับ แล้วตามด้วย @phk ถ้าไม่มีให้เลือกเพิ่มบัญชี กดตกลง ระบบจะทำการตรวจสอบนะครับว่า เรา ใช่เจ้าของเครื่องจริงไหมนะครับ ตรงนี้ นักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์ อีเมลที่โรงเรียนออกให้เข้าไปนะครับ เริ่มต้นด้วย เลข 5 หลักนะครับ เลขประจำตัว 5 หลัก กรณีนี้จะเป็น 12610 นะครับ @psk.ac.th พิมพ์เสร็จแล้วกดที่ ถัดไป รอสักครู่นะครับ รหัสผ่านนะครับก็คือเลขประจำตัว 13 หลักนะครับ ก็จะเป็น 141 9 9 9 0 2 3 1 0 9 9 5 นะครับ พิมพ์เสร็จกดถัดไป ระบบก็ให้เราอ่านข้อกำหนดนะครับ การใช้เลื่อนลงมาแล้วก็กดที่ยอมรับนะครับ ตรงนี้นะครับ ฉันยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็ทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง มาถึงตรงนี้ครับ ระบบก็จะแจ้งเราว่าขออภัยคุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง Classroom โปรดติดต่อผู้ดูแลระบบ โดเมนเพื่อเข้าถึงกดตกลงนะครับ เหตุผลที่เราเข้าใช้ไม่ได้ เพราะว่าณเวลานี้ระบบยังไม่ทราบว่าเราเข้าใช้ด้วยอีเมล address ที่โรงเรียนออกให้หรือไม่นะครับ เรากดที่เริ่มต้นใช้งาน ครับ คราวนี้จะมีอีเมลขึ้นมาให้เลือกนะครับ เราก็ดูว่า อีเมลไหนที่ขึ้นต้นด้วยเลขประจำตัวนักเรียนของเรา ในกรณีก็คือ 12610@psk.ac.th ก็เลือกอีเมลนี้ กดตกลง รอสักครู่ครับ ระบบก็จะ สอบถาม ถ้าถามอย่างเงี้ย เราก็เลือกว่าฉันเป็นนักเรียนนะครับ ถ้าไม่ถาม ระบบก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบจะ ดึงรายวิชาทั้งหมด ที่ นักเรียน กรณีนี้ผมยกตัวอย่างนักเรียนม.3/4 ที่จะต้องเรียนทั้งหมดในภาคเรียนที่ 1/2563 นี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าจะมีปุ่มเข้าร่วมกับปฏิเสธให้เลือกนะครับ ถ้านักเรียน จริงๆต้องกดที่เข้าร่วม ถ้ามีให้เลือกระหว่างเข้าร่วมกับปฏิเสธหมายความว่านักเรียนยังไม่เลือกเข้าร่วมในรายวิชานั้นนะครับ ดังนั้น แนะนำว่าให้นักเรียนเลือกที่เข้าร่วมนะครับ ทุกรายวิชา อย่างวิชาของครูก็คือวแหวน 23281 นักเรียนก็ เอารหัสวิชาทั้งหมดนะครับ ไปเทียบกับตารางเรียน ว่ามันครบไหม แล้วนักเรียนก็กดเข้าร่วม กรณีครูจะยกตัวอย่างเข้าร่วมวิชา เทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับของครูศุภกฤต ครับ พอกดเข้าร่วมเสร็จ ระบบจะพาเข้านักเรียนเข้าห้องเรียนนะครับในรายวิชานี้ ตรงแถบด้านล่าง นะครับ ที่เขียนว่า stream ด้านล่างนะครับ หมายความว่า ตรงนี้จะแสดงข้อมูลที่คุณครูอัปเดตเข้ามาให้ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูต้องการที่จะให้นักเรียนทำนะครับ แสดงขึ้นมา ที่มีการอัปเดตนะครับ ส่วนแท็บที่ 2 งานของชั้นเรียน อันนี้คือกิจกรรมทั้งหมด ของ รายวิชานี้นะครับ ที่คุณครูสร้างไว้ให้กับนักเรียน นะครับ หรือคุณครูเปิดให้นักเรียนเริ่มทำกิจกรรมได้ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับ สุดท้ายผู้คนตรงนี้ก็คือ จะเป็นรายชื่อของนักเรียนที่ อยู่ในชั้นนี้ทั้งหมดครับ ถ้านักเรียนต้องการจะกลับ นะครับไปที่ ห้องเรียนทั้งหมดนะครับ นักเรียนมองมุมบนซ้ายมือที่จะเป็นขีด 3 ขีดเรียงกันอยู่หน้ารหัสวิชาวแหวน 23281 กดนะครับเลือก นักเรียนถ้าต้องการกลับไปหน้าแรก ให้นักเรียน กดที่ปุ่มว่า Home ไม่ใช่ Home รูปบ้านเขียนว่าชั้นเรียนนะครับ กดปั๊บระบบจะนำมาที่หน้ารายวิชาทั้งหมดที่นักเรียนจะต้องเรียน แนะนำว่าถ้าใคร ยังไม่กดปุ่มเข้าร่วมสีขาวให้กด ทุกรายวิชานะครับ เพื่อเข้าร่วม คุณครูรออยู่นะครับ อีกอย่างถ้านักเรียนเข้าระบบแล้ว มีข้อความแจ้งโดยรวมนะครับ เขาแจ้งว่านักเรียนไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม หรือเป็นอีเมลที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะ เข้าไปเรียนในรายวิชานี้ ให้นักเรียนเลือกที่ขีด3ขีดด้านบน ซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายมือเหมือนเดิม แล้วเลือกที่ ด้านหลังของอีเมลนะครับ ที่เป็นรูป เหมือนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าที่ชี้ลงด้านล่างนะครับ อีเมลทั้งหมดจะปรากฏขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ให้ดูว่า ถ้าอีเมลด้านบนตรงหลังวงกลมสีม่วงนะครับ ไม่ใช่อีเมลของเรา ระบบจะไม่อนุญาตให้เข้าชั้นเรียนนะครับ ให้นักเรียนเลือก เป็นอีเมลของเราเท่านั้นถึงจะเข้าได้ เบื้องต้นน่าจะประมาณนี้ก่อน ถ้ามีคำถามอะไรก็ ถามกันเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นขายของนิดนึง กด ปุ่ม ติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วย คลิปนี้ พูดยาวๆ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่ไม่มีเวลาหรือว่ารีบนะครับทำยังไม่เป็น เดี๋ยวทำเป็นแล้ว ก็จะมาเพิ่มเติมให้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน